Jurassic Park นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมคะคุณสมสกุล
ชื่นชอบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะออกมาเป็นซีซั่นไหนภาคไหนเนี่ยเราก็มีการติดตาม
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราชื่นชอบในเรื่องของ production ภาพของเขานี่อลังการมากชวนตื่นเต้น
รอบนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามีการถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ค่ะ ซึ่งรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะคะ เผยว่าภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth ทุ่มทุนกว่า 400 ล้าน ถ่ายในประเทศไทยค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้เข้าประเทศ ข้อมูลจากรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจากทำเนียบรัฐบาลที่จัดเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ 8 นาฬิกา และรับฟังได้ทุกช่องทางทั้งทาง NBT2 HD และสามารถรับฟังได้ผ่านเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ตอนหนึ่งได้พูดถึงภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ Jurassic World Rebirth ที่ทุ่มทุนกว่า 400 ล้านถ่ายในไทย ตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงปลายปี ทุ่มทุนมหาศาล ถ่ายที่จังหวัดกระบี่ พังงา และจังหวัดตรัง และจะเข้าฉายในวันพุธที่ 2 กรกฎาคมทั่วประเทศและทั่วโลก
นับเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เห็นความสวยงามของฉากหลังในประเทศไทยค่ะ จึงได้ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักอีกแห่งหนึ่งด้วย ช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ที่มีความสวยงามและสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ เป็นไงล่ะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนี่เราเป็นคนภาคเหนือนะ เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจเลยที่มีภาพยนตร์ชื่อดังระดับโลก
ค่ะ
เขามาปักหมุด แล้วก็มาใช้ location ในประเทศไทยบ้านเรา
ค่ะ
โดยเฉพาะภาคใต้ แต่ทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนั้นน่าสนใจไม่แพ้กัน และมีอัตลักษณ์
ใช่แล้ว